บนเขานี้ปีที่แล้วผมปลูกข้าวโพดนะครับ แต่ปีนี้ มาเปลี่ยน หมุนเวียนเนาะเปลี่ยนเป็นปลูกมันสำปะหลังเนาะก็ ถ้าเทียบกันนะครับ ระหว่างมันสำปะหลังกับข้าวโพดเนี่ยรู้สึกว่ามันสำปะหลังจะ จะค่อนข้างดีกว่าข้าวโพดนะครับ เพราะว่าข้าวโพดอย่างที่ผมถ่ายให้ชมกันเนาะ ข้าวโพดเนี่ยมันจะงามเป็นจุดเนาะบางจุดก็ มันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ยืนต้นตายแบบนี้เนาะเพราะว่า บนบนดอยแบบนี้ แมลงปลวกแบบนี้มันก็เยอะเนาะก็ ก็คิดว่าจะหมุนเวียนนะครับ ก็ปีนี้ ปลูกมันสำปะหลังเนาะแต่ปีหน้าก็อาจจะปลูกข้าวโพดแบบนี้ก็เป็นไปได้เนาะ ก็ต้องเอาราคาว่านะครับถ้าราคา ทางไหนดีก็อาจจะปลูกทางนั้นเนาะ ก็ถ้าปีหน้ามันสำปะหลังราคาไม่ค่อยดี ก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ ปลูกหมุนเวียนไปแบบนี้เนาะ <coughs> การปลูกบนบนดอยเนี่ย การขน มันก็จะค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าจะเป็นดอย แบบว่าเอียงลงไปมันก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นหลุมเป็นอะไรเนาะเพราะว่าใช้ รถแมคโครมาบุกเบิกนะครับ ก็เลยมัน ไม่เป็น แบบ แบบที่เอียงไปแล้วก็ ลงไปค่อนข้างยากนะครับ ก็จะเป็น ขั้นบันไดเนาะ เวลาเราหักข้าวโพดใส่กระสอบ แล้วก็จะกลิ้งลงไปแบบนี้มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะยากเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองปลูกหมุนเวียนไปนะครับ มัน เพิ่งที่นี่เพิ่ง บุกเบิกปีที่แล้วเนาะก็ ผมคิดว่าถ้าหลายๆปีผ่านไปเนาะไม้อะไรมันผุพังไปก็อาจจะ ปลูกอะไรมันก็อาจจะโอเคอยู่นะครับ อาจจะ สวยอาจจะงามอยู่เนาะก็ ปีนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับ รู้สึกว่ามันแต่ละต้นก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ จะงามกว่า เจ้าของแบบว่าคนที่เขาปลูกที่ราบ เยอะเลยนะครับ ก็ ก็อย่างที่ผมถ่ายให้ชมเนี่ยครับ ก็ถ้าข้าวโพดเนาะบางจุดมันก็จะเป็นแบบ แบบยังไงอะ แบบงามงามเป็นจุดเนาะบางบางจุดก็จะหัวหัวล้านเลยนะครับ ไม่ไม่มีต้นข้าวโพดได้ไม่มีต้นข้าวโพดเลยเนาะก็ขนาดปลูกหน้าฝนนะครับ แต่ก็ต้องปลูกหมุนเวียนนะครับ มันจะปลูก จะปลูกแบบว่ามันสำปะหลังทุกปีแล้วก็ปลูกข้าวโพดทุกปีทุกปีแบบนี้มันก็เป็นไปไม่ได้นะก็ ปลูกหมุนเวียนดีกว่านะครับ แต่ <coughs> ที่ร่มทางโน้นก็เขาก็จะปลูกข้าวโพดกันนะครับแต่ก็ค่อนข้างโอเคนะข้าวโพดเนาะ ข้างล่างนะครับแต่ หนูค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้มัน เยอะมากเนาะ ไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ ขึ้นมา เอาน้ำมาไว้ข้างบนนะครับเพราะว่า น้ำ ไม่มีที่กักน้ำไว้เนาะข้างบนบนดอยนะครับก็ใส่ถังมาแบบนี้นะครับแล้วก็มา แบ่งใส่ถังแบบนี้เนาะก็ พรุ่งนี้ก็จะได้มา กำจัดวัชพืชเนาะก็ ส่วนบริเวณนี้ก็จะปลูกเป็นต้นเงาะทุเรียนแบบนี้นะครับนี่นี่ก็เป็นต้นเงาะแต่หญ้าก็ค่อนข้างยาวนะครับ <coughs> ก็คลิปนี้ก็จะมาถ่ายบรรยากาศ ทางบ้านของผมหรือว่าไร่มันของผมให้ชมประมาณนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็ขอสวัสดีครับรู้เรื่องแน่